Every summer we have fun. Every summer we are getting down. Every summer we are surfing along until the sun.
สวัสดีครับธงชัยวงศ์สวรรค์ครับ นายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับ ได้มีโอกาสที่จะพาน้องๆนักแข่งรถ racing 4 คนด้วยกันนะครับ ไป อบรมไป train นะฮะร่วมกับสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นโครงการสร้างความฝันนักกีฬารถจักรยานยนต์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ โดยงบประมาณทั้งหมดนั้นจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ เราก็เชื่อว่าทั้ง 4 คนนี้นะครับที่ผ่านการคัดเลือกมานะครับ ในการทำ academy 2ครั้ง คณะกรรมการเนี่ยเขา train เด็กที่เข้ามาสัมมนาเด็กๆเนี่ย เป็นคนคัดเลือกมานะครับ ก็ได้มาเป็น 4 คนนะครับผมเราเชื่อว่าในการไปครั้งนี้นะครับ ไปกัน 8 วัน แต่ว่าเราจะ เรียนกันในสนามนะครับ ทั้งสนามทั้งครูฝึกทั้งรถจักรยานยนต์นั้นเราก็ใช้ให้ทางสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศญี่ปุ่นนั้นจัดการให้เราทั้งหมดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูริทัศน์จันทร์ครับ ชื่อเล่นชื่อเฟรมครับ อายุ 14 ครับ อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ มีความประสงค์ไปญี่ปุ่น เพื่อที่ผมจะได้ไปเก็บความรู้ในการที่เขาฝึกสอนมาครับ เพื่อที่จะเอามาประยุกต์ใช้ต่อที่ไทยครับ ดีใจครับ ขอบคุณสมาพันธ์มากครับ ที่ได้ให้โอกาสผมไปเรียนรู้ในครั้งนี้ครับ ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ เบอร์ 98 400 SPG ครับ ครับ
สวัสดีครับผมชื่อพีพีครับคณะกวยฉลาดครับมาจากจังหวัดแพร่ครับ ก็ ครั้งนี้ก็คือทางสมาพันธ์ให้โอกาสสำหรับผมก็ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้ไปอบรมที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อพัฒนาในเรื่องของฝีมือตัวเองให้ก้าวไปอีกหนึ่งขั้นครับก็ ขอบคุณทางสมาคมการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับดีใจที่ได้ถูกคัดเลือกไปในโครงการนักแข่งทางเรียบจักรยานยนต์เยาวชนเพื่อยกระดับไปสู่นานาชาติครับผมเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มามากที่สุดครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับผมเอฟพงศถิตแสนหลวงนะครับขี่รถยามาฮ่าครับ ความรู้สึกวันนี้ดีใจครับที่ได้ไปญี่ปุ่นครับแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมเลยครับ เวลาเขาให้แบบถ้าแบบ ไปคัดเลือกที่นั่งฟังเราก็ต้องตั้งใจฟังเลยครับแบบเขาตอบคำถามเราตอบได้เขาก็จะได้เรียกเรามาแบบนี้ครับ
อันนี้เดินตามความฝันตัวเองใช่ไหมครับ อยากไปญี่ปุ่น อยากไปญี่ปุ่นก็ได้ไปญี่ปุ่นแล้วนะครับ ต่อมาก็เดินตามฝันพ่อแม่นะ
แข่งรถ หนูจะเป็นนักแข่ง
เอ้ย
ทำอะไรครับมาทำอะไรครับ
มาส่งลูกชายครับ
ลูกชายชื่ออะไร
ชื่อเฟรมครับ
น้องเฟรมครับ
มาส่งเพื่อนครับเอาของมาให้ชินโจครับ
มาส่งชินโจนะ
ครับ
แล้วเราจะต้องไปให้ถึงเหมือนชินโจไหม
ไปได้แน่นอนครับ
มาทำอะไรครับ
นูนมาส่งไอเด็กดื้อ เด็กมึน เด็กหน้าเบิร์ด ดีใจกับเขา เขาเรียกอะไรนะกำไรชีวิตละ ที่เขาได้ไปขนาดนี้ไม่เคยคิดไม่คาดหวังกับที่เขาจะได้อะไรขนาดนี้ คือความหวังเขาอยู่แล้วเขาอยากได้ไปญี่ปุ่น
ความฝันเป็นจริงแล้ว
ความฝันเป็นจริงแล้ว
เราต้องไปติดตามเขาต่อ
ก็ไม่เคยคิดว่าผมได้ไปญี่ปุ่นหรอกแต่ว่าก็ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณคุณธงชัยพงษ์สวรรค์แล้วก็ขอบคุณฮอนด้าไทยแลนด์นะ
ติดตามผลงานชินโจได้ที่ไหนบ้างครับ
บ่าวเซราะกราวครับแล้วก็องชินโจมอเตอร์คอร์สครับ
สวัสดีครับผมแอดนะครับผมแอดมอเตอร์คอร์สนะครับดูแลน้องชินโจ ตั้งแต่ขี่มอเตอร์คอร์สมาก็ได้แชมป์รุ่น 65 ซีซีเสร็จแล้วก็ผันตัวไปขี่ทางเรียบเนี่ยจนทุกวันนี้ครับก็ถือว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จมากแต่ว่าก็ยังได้มีโอกาสได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ต่างประเทศนะครับเราดูแลน้องชินโจมาเนี่ยตั้งแต่อินเท่าฝาหอยจนทุกวันนี้มังกรกินหมี่ไปแล้วนะครับผมก็ดีใจครับที่น้องเขามีความฝันเขาก็เดินตามความฝันของเขาไปต่างประเทศเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ต่างประเทศครั้งแรกนะครับพอกลับมาจากนู้นปุ๊บก็มาเดินตามความฝันของคุณพ่อคุณแม่ต่อนะครับ
เจวันนี้มาทำอะไร
<laughs> มาส่งน้องชายครับพูดกล้องสวยนะ
ความรู้สึกไงบ้างกับน้อง
ก็ดีใจที่น้องไปญี่ปุ่นนะดีแล้วสบาย
สวัสดีครับชินโจ
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ชินโจอันนี้ใคร
คิวครับพี่ชินโจครับ
รู้สึกไงบ้างกับชินโจ
ดีใจด้วยครับ
ก็ดีใจครับที่น้องได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็ได้ไปอบรมเกี่ยวกับพวกการแข่งกีฬามอเตอร์สปอร์ตอะไรตรงนี้ครับก็ ดีใจสุดๆครับเพราะไม่คิดว่าน้องชินโจจะได้ถึงขนาดนี้ ก็ ฝากเป็นกำลังใจ ให้น้องชินโจและ น้องๆทุกคนที่ไป ในคราวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับผมช่างไก่ครับ วันนี้ได้มาส่งน้องชินโจไปญี่ปุ่นครับดีใจมากครับที่ครั้งหนึ่งที่ชินโจประสบความสำเร็จขั้นแรก และต่อไปเขาจะพัฒนาขึ้นอีก
พี่จี๊บ พี่สาวชินโจค่ะรู้สึกดีแล้วก็บอกน้องว่า เดี๋ยวสิ้นปีนี้เจอกันเดี๋ยวตามไปสิ้นปีหนูไป ฮอกไกโด เจอกันเจอกัน
อันนี้ญี่ปุ่นจะอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ ทิ้งไว้นู่นเลย
ไม่ต้องกลับ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย โจบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย เอ้ยนภัสจาตุงครับไปแล้วครับนภัสจาตุงไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายดิเออ